ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับสำหรับครึ่งหลังของ The Witch from Mercury ที่บอกได้เลยครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะวินาศสันตโลในหลายๆความหมาย ทั้งในเรื่องของเนื้อหาที่ยังคงขยี้จิตใจที่เปราะบางของซูเรต้าให้แตกละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกรวมไปถึงเรื่องของการที่ Amazon Japan ตั้งเวลาการฉายตอนที่ สิบแปด ผิด จนได้ฉายก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นวันๆทำให้ตัวผมเองต้องคอยหลบลี้หนีภัยออกจากโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเร่งรีบเพื่อหลบ spoil ที่หลุดออกมาอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าตัวผมนั้นเป็นนีโอที่กำลังหลบกระสุน spoil จากเหล่าบรรดา agent ใน The Matrix แล้วก็เป็นการเฉลยกันสักทีนะครับว่าสุดท้ายแล้วซูเลต้าเมอร์คิวรีของเรานั้นแท้จริงแล้วก็เป็นร่างโคลนของเอริกสมายาอันนี้ผมรู้ครับว่าทุกคนจะบอกว่าอะไรคุณจะบอกว่าก็บอกแล้วไม่ยอมเชื่อใช่หรือเปล่าล่ะแต่ก็ตามนั้นครับเป็นผมที่ไม่ยอมเชื่อมันจริงๆเพราะอย่างที่บอกแหละครับมุกร่างโคลนสำหรับผมนั้นผมคิดว่ามัน cliché ซะเหลือเกินแต่สุดท้ายเฉลยมาทางนี้ก็ต้องยอมเขาแหละครับมันทำอะไรไม่ได้แล้ว สวัสดีครับผม bebornix คลิปนี้นานาประเด็นจาก Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ตอนที่ สิบแปด Our Empty Self ตรงนี้อาจจะเป็นการร้อนตัวนะครับแต่ผมรู้ว่าหลายคนอยากจะบอกกับผมว่ากูบอกมึงแล้วซูเลต้าเป็นร่างโคลนซึ่งก็เข้าใจได้ครับเพราะเอาจริงๆแล้วเท่าที่ผมไปสำรวจ community ทั้งไทยและต่างประเทศมานี้ผมเองก็คงเป็นส่วนน้อยมากจริงๆที่เลือกจะไม่เชื่อว่าตัวของซูเลต้านั้นเป็นร่างโคลนเพราะก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าไอ้มุกร่างโคลนหรืออะไรทำนองนี้มันค่อนข้างจะ cliché เกินไปหน่อยสำหรับยุคนี้ในความคิดของผมก็เลยแอบคิดว่าทางทีมงานอาจจะมีมุกแบบใหม่มานำเสนอแต่ก็นั่นแหละครับถึงจะเล่าออกมาแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกครับแต่แค่ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรมากนักที่มันออกมาทางนี้แล้วก็อย่าหาว่าผมยอมรับแก้เขินเลยนะผมก็พูดมาตลอดนะครับว่าถ้ามันมาทางนี้ผมก็ยอมรับได้แต่โดยดีแต่แค่ไม่ชอบมันเท่านั้นเองมีหลักฐานหลายคลิปเลยไปดูกันได้โอเคเรามาจบเรื่องแก้เขินกันเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าคราวนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่มันน่าสนใจสำหรับผมจริงๆในตอนนี้กันนะครับและถ้าพูดกันตามตรงก็อย่างที่ผมพูดไปในตอนที่แล้วว่าหลังจากนี้มันจะเป็นการมองโลกใบนี้ของซูเรตาโดยมุมมองของตัวซูเรตาจริงๆไม่มีกรอบความคิดของพอสเพล่าหรือแม้กระทั่งตัวของเอริกมาคอยจำกัดความคิดของเธออีกต่อไปแล้วและก็อีกอย่างนะครับตอนนี้ก็ได้เฉลยและแสดงให้เห็นถึงคำตอบของคำถามจากตอนที่แล้วได้เป็นอย่างดีว่าทำไมตัวของมิโอริเน่ถึงต้องเลือกที่จะตัดสินใจหักดิบตัดความสัมพันธ์กับตัวของซูเรตาเหตุผลหลักเลยก็คือว่าตัวของซูเรต้านั้นขาวสะอาดเกินกว่าที่จะไปยืนอยู่ท่ามกลางความดำมืดของความขัดแย้งในอนาคตนะครับเพราะเอาง่ายๆขนาดมิโอริเน่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอเป็นคนแทรกแซงการดวลและหักหลังตัวของซูเรต้าจนแพ้การดวลแต่ทว่าตัวของซูเรต้านั้นก็ยังเลือกที่จะไม่กล่าวโทษทางมิโอริเน่เลยแม้แต่น้อยเธอเอาแต่โทษตัวเองที่ไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับอีกฝ่ายได้คิดดูสิครับโดนทำขนาดนี้ยังไม่คิดที่จะโทษคนอื่นเลย และพอมองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับดูเหมือนว่าตัวของซูเรต้าเองนั้นน้องแกก็ดูเป็นคนที่ self-esteem ต่ำอยู่แล้วด้วยแหละครับซึ่งในตอนแรกผมคิดว่าตัวของซูเรต้าเป็นแค่คนที่ขาดความมั่นใจในการใช้ชีวิตเพียงเท่านั้นแต่พอมาไล่ดูไล่เช็คแล้วมาคิดอีกทีน้องแกนี้น่าจะหนักไปทาง self-esteem ต่ำซะมากกว่าขาดความมั่นใจนะครับเพราะหลายๆครั้งที่ซูเรต้าเกิดเรื่องกระทบกระเทือนทางจิตใจหรือเกิดความไม่มั่นคงทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการสงสัยเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างในหลายครั้งนั้นซูเรต้าเลือกที่จะกล่าวโทษตัวเองและพยายามเพิ่มคุณค่าของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆหรือคนรอบข้างมองเห็นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาที่ตัวของซูเรต้ารู้สึกว่ามีคนมองเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับตัวของเธอซูเรต้าจะยึดติดกับคนคนนั้นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพอสเพล่ามิโอลิเน่หรือแม้กระทั่งตัวของแอเรียล อ๋ออันนี้ลงรูปผิดครับขอโทษขอโทษ สมมตินะครับถ้าเราตัวของเราไปแทนตัวของซูเรต้าโดยที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเราเองเราเองก็ยังรับไม่ได้เลยครับถ้าอยู่ๆจะมีคนมาบอกให้เราเลิกขับ mobile suit ที่อยู่กับเรามาตั้งสิบเจ็ดปีและเปรียบเสมือนครอบครัวคนสำคัญของเราคนหนึ่งหรือไม่อยู่ๆก็มาบอกให้เราต่อต้านผู้หญิงคนหนึ่งที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิดไม่ต้องไปพูดถึงซูเรต้าที่ยึดติดกับคนสำคัญของตัวเองเป็นอย่างมากหรอกครับเป็นผมผมก็คงไม่ฟังที่มิโอลิเน่พูดเหมือนกันเพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าที่เราเห็นพอสเพล่าดูร้ายกาจกับคนรอบข้างรวมไปถึงตัวของซูเรต้านั้นเป็นเพราะว่าเรามองมาจากมุมมองของคนภายนอกซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่แน่ว่าถ้าหากเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับซูเรต้าผมว่าเราอาจจะมองไม่เห็นความผิดปกติตรงนี้ซะด้วยซ้ำไปนี่ไม่นับรวมเรื่องที่ว่าที่จริงแล้วพอสเพล่าไม่ได้มองซูเรต้าเป็นเครื่องมืออีกนะครับแต่เดี๋ยวประเด็นนี้เอาไว้คุยกันในช่วงท้าย แล้วจากที่อธิบายมาข้างต้นนะครับมันก็ทำให้เราหรืออีกหลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับมิโอลิเน่ในตอนแรกนั้นก็พอจะ get ขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับว่าทำไมมิโอลิเน่ถึงต้องเลือกใช้วิธีการที่โหดร้ายขนาดนั้นกับซูเรต้าเพราะถ้าพูดกันตามตรงแล้วมันแทบจะไม่มีวิธีไหนเลยที่ซูเรต้าจะหลุดพ้นจากวังวนความขัดแย้งของพวกผู้ใหญ่ที่ฝังรากลึกเอาไว้ตั้งแต่ที่พวกเธอยังไม่เกิดซึ่งมาถึงตรงนี้ถ้าใครยังรู้สึกเกลียดมิโอลิเน่อยู่ผมก็อยากจะบอกว่าให้อภัยน้องแกเถอะครับเพราะตัวของมิโอลิเน่นั้นตั้งแต่ต้นก็ไม่ได้อยากจะเข้าสู่วังวนการแย่งชิงอำนาจใดๆของเบเนลิตกรุ๊ปเลยแม้แต่น้อยแต่การที่เธอต้องเสียสละเอาตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งพวกนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวเธอต้องการจะปกป้องซูเรต้าด้วยแหละครับตัวของมิโอลิเน่เองก็สูญเสียไปไม่น้อยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าดูๆไปแล้วมันจะไม่เท่ากับที่ซูเรต้าสูญเสียไปก็ตามแต่ไม่ว่ายังไงมิโอลิเน่ก็จ่ายออกไปมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวของซูเรต้าอิสรภาพและเจตจำนงในการใช้ชีวิตของตัวเองรวมไปถึงเพื่อนๆกลุ่มแรกของตัวเองที่โรงเรียนแอตติคาเซียอย่างพวกเอิร์ธเฮาส์เพราะงั้นให้อภัยน้องแกเถอะครับน้องแกก็จ่ายออกไปไม่น้อยเหมือนกันเพื่อการนี้ และพอพูดถึงมิโอลิเน่แล้วก็คงจะไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงสถานการณ์การคัดเลือกประธานคนใหม่ที่ในตอนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างวิกฤตเลยทีเดียวนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะได้เจ็ตเทิร์กมาเข้าร่วมแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของมิโอลิเน่ก็ยังดูไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นักดูได้จากคะแนนการโหวตก็ได้ครับขาดกันสี่เท่าตัวแบบนี้ถ้าไม่ใช้เสียงสว แบบนี้ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมิโอลิเน่จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและอีกอย่างนะครับจาก moment สั้นๆของตอนนี้มันก็ทำให้เราได้รับรู้จริงๆครับว่างานบางอย่างนั้นมันเหมาะกับคนบางคนจริงๆไม่ใช่ว่านักบิน mobile suit ที่เก่งกาจจะสามารถขึ้นมาเป็นผู้บริหารและนำพาบริษัทผ่านพ้นวิกฤตไปได้แล้วก็ไม่ต้องมาทวงบุญคุณเลยนะครับแบบก็เจ็ตเทิร์กมันวุ่นวายมันกำลังเข้าสู่กรียุคผมก็เลยต้องเข้ามาเนี่ยมานั่งแทนบริหารผมไหมล่ะฮะฮะฮะเนี่ยไม่ได้อยากมานั่งเลยอยากลาออกทุกวันปะโธ่ เอ่ออันนี้ผมพูดถึงกูเอลนะครับหมอนี่เป็นนักบิน mobile suit ฝีมือจัดจ้านคนหนึ่งแน่นอนครับแต่ถ้าเรื่องบริหารนี้ให้เราด้ามาทำเถอะครับเดี๋ยวบริษัทมันจะล่มจมซะเปล่าๆและพอพูดถึงเราด้าแล้วมันก็ดูจะมีกลิ่นแปลกๆอยู่ไม่น้อยอันนี้ต้องขอบคุณการเมาส์มอยกับ member ที่ผ่านมาในวันอาทิตย์นะครับที่ทำให้ผมรู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างซึ่งพอมานั่งนึกดูดีๆแล้วทำไมมันรู้สึกถึงกลิ่น red flag อีกแล้วอย่าเพิ่งด่าผมว่าขยันปัก red flag ให้ตัวละครรัวๆนะครับแต่ที่ผมพูดมานี้มันก็มีเหตุผลอยู่ คือตัวของเลาด้านั้นเป็นคนที่ยกย่องเทิดทูนตัวของพี่ชายเป็นอย่างมาก คุณอาจจะมองว่าเลาด้านั้นเป็นแค่บาคอนปากเสียคนหนึ่งที่วันๆพูดแต่เรื่องไม่สร้างสรรค์ แต่ถ้ามองให้ดีๆแล้ว ผมว่าเลาด้านั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่จ่ายออกไปอย่างหนักเพื่อคนอื่นเป็นอย่างมาก เลาด้าก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักเพื่อผลประโยชน์ของบริษัท หรือไม่ก็เพื่อให้ได้รับความรักจากพ่ออย่างวิม รวมไปถึงการพยายามรักษาผลประโยชน์ของกูเอลพี่ชายของตัวเอง ถึงแม้ว่าในหลายครั้งมันจะเป็นการเล่นไม่ซื่ออย่างโจ่งแจ้ง แต่ตัวของเลาด้านั้นไม่เคยสนใจด้วยซ้ำครับว่าคุณจะมองเลาด้าว่ายังไง สิ่งที่เลาด้าสนใจจริงๆนั้นก็คือผลประโยชน์ของเจตเทิร์กและกูเอล จนถึงตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเลาด้านั้นคอยเคลื่อนไหวตามคำสั่งของวิมเจตเทิร์กอย่างไร้คำถาม จะด้วยเหตุผลว่าต้องการความรักจากคนเป็นพ่อ หรือว่าต้องการรักษาผลประโยชน์ของบริษัท รวมไปถึงการรักษาผลประโยชน์ของกูเอลด้วยก็ดี แต่ทั้งนี้นะครับเราก็ไม่เคยเห็นเลาด้านั้นลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยเจตจำนงของตัวเองเลยสักครั้ง ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเลาด้าคิดอะไรเองไม่ได้ หรือไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวตนของเลาด้านั้นแอบมีความคล้ายคลึงกับซูเรต้าอยู่ไม่น้อยซูเรต้านั้นมักจะมีกรอบความคิดจากพอสเพล่ามาตีกรอบตัวของเธอเอาไว้ทำให้ถึงแม้ว่าซูเรต้าจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงการกระทำและความคิดหลายๆอย่างของเธอ ก็จะถูกอิทธิพลจากความคิดของพอสเพล่าชักนำอยู่ดี ซึ่งเรื่องนี้เลาด้าก็ไม่ต่างกันครับตัวของเลาด้านั้นถูกจำกัดเอาไว้ด้วยกรอบของพ่อ พี่ชายและบริษัท จนทำให้ถึงตอนนี้เราเองก็ยังไม่เคยเห็นความต้องการใดๆของเลาด้าที่ออกมาจากใจของเลาด้าจริงๆ หรือว่าจะเป็นการกระทำใดๆ ที่ทำเพื่อตัวของเลาด้าเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็ที่บอกว่าเหมือนนะครับ มันเหมือนกับทั้งสถานการณ์ปัจจุบันกันเลยทีเดียว คือทั้งคู่นั้นทุ่มเทแรงกายและแรงใจเป็นอย่างมาก เพื่อคนที่สำคัญของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะทั้งซูเรต้าและตัวของเลาด้าเองก็ถูกแทนที่ด้วยคนอื่นไปซะดื้อๆซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าเลาด้าดูจะหนักกว่าซูเรต้าด้วยซ้ำไปนะครับ ขนาดพ่อตัวเองตายไปยังไม่มีเวลาแม้แต่จะมานั่งคร่ำครวญเสียใจ เพราะต้องคอยรักษาบริษัทที่เป็นสิ่งที่ยึดโยงตัวเขากูเอลและวิมเอาไว้ อีกทั้งเมื่อกูเอลกลับมารับช่วงต่อ ก็เป็นเลาด้าที่ดีใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งเตรียมตัวที่จะสนับสนุนพี่ชายอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียว เพราะตำแหน่งข้างกายของกูเอลที่ควรจะเป็นเลาด้าก็ดันกลายเป็นมิโอลิเน่ซะงั้น ตรงนี้ฉากที่นักเรียนบ้านเจตเทิร์กที่กำลังฮือฮาเรื่องการกลับมาของกูเอล และการที่กูเอลนั้นสามารถเอาชนะซูเรต้าลงได้ และเป็นเลาด้าที่ยืนฟังนักเรียนพวกนั้นอยู่เงียบๆ ตอนแรกนะครับผมคิดว่าเลาด้าเองแค่ไม่พอใจว่าในตอนที่กูเอลนั้นตกต่ำไอ้นักเรียนพวกนี้ก็ทำไม่รู้ไม่ชี้และไม่ช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น แต่พอกูเอลกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างแต่ก่อน ก็แห่กันมาเอาอกเอาใจออกหน้าออกตา แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว มันอาจจะมีมากกว่านั้นครับ แน่นอนครับว่าเลาด้านั้นคงจะไม่พอใจอย่างที่ผมพูดจริงๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งผมมองว่าเลาด้านั้นอาจจะกำลังคิดว่าตัวเองนั้นอยู่คนละจุดกับพี่ชายไปแล้ว ในขณะที่กูเอลกำลังเฉิดฉายและกลายเป็นที่สนใจจากการที่เขาชนะซูเรต้าได้ แต่ในขณะเดียวกันเลาด้าที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างคืนให้กับพี่ชายกลับว่างเปล่าและไร้จุดยืน และในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่คอยย้ำให้เราเห็นแบบชัดๆอีกครั้งนะครับว่าความหวังดีที่ปราศจากการพูดคุยนั้นในหลายครั้งมันก็ให้ผลร้ายและจบลงที่การทำร้ายตัวของผู้อื่นมากกว่าที่จะเป็นผลดีต่อคนคนนั้นอันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าที่กูเอลเลือกที่จะกันเลาด้าออกจากเกมครั้งนี้เป็นเพราะว่าลึกๆแล้วตัวของกูเอลนั้นก็คงจะรู้สึกผิดกับเลาด้านั่นแหละครับที่เลาด้านั้นต้องแบกรับเรื่องหนักหนาเอาไว้หลายต่อหลายอย่างในช่วงเวลาที่กูเอลกำลังวิ่งหนีปัญหาอยู่ตัวของกูเอลนั้นจึงต้องการให้เลาด้ากลับไปใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างสงบสุขรวมไปถึงการที่กูเอลนั้นได้ล่วงรู้ความลับสำคัญของพอสเพล่าและไควเอตซีโรทำให้ตัวของเขานั้นมีโอกาสที่จะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายครั้งใหญ่หลวงในอนาคตตัวของกูเอลก็คงจะไม่อยากให้น้องชายที่เหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดมามากต้องมาพบเจอกับอะไรแบบนี้อีกแล้วแต่สุดท้ายนะครับนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เราด้าต้องการเลยแม้แต่น้อยดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างที่จะน่ากังวลครับว่าสุดท้ายแล้วเราด้าจะทำอะไรแผลงๆเพื่อพยายามจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองกับกูเอลจนถึงแก่ความตายตามพ่อของเขาไปหรือไม่ดังนั้นนะครับตอนหน้าก็น่าจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของเราด้าแล้วล่ะครับว่าจะอยู่หรือไปในเรื่องนี้เพราะตอนหน้านี้ตัวของมิโอลิเน่และกูเอลจะต้องลงไปยังโลกเพื่อเจรจายุติการจลาจลซึ่งแน่นอนครับว่าทางของแชดดิกคงไม่มีทางปล่อยให้มิโอลิเน่ทำสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีผลต่อการชิงตำแหน่งประธานคนใหม่ของเบเนลิตกรุ๊ปโดยตรงเพราะงั้นเราอาจจะได้เห็นการปะทะกันของกลุ่มรุ่งอรุณแห่งโฟและกองกำลังโดมินิคัสที่ถูกส่งลงไปคุ้มกันมิโอลิเน่ในตอนหน้านี้ก็เป็นได้ซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมคิดว่าทางมิโอลิเน่นั้นน่าจะเสียเปรียบอีกฝ่ายอยู่มากครับเนื่องจากพวกของรุ่งอรุณแห่งโฟและแชดดิกนั้นเคลื่อนไหวอยู่ในที่ลับมาโดยตลอดในขณะที่พวกของมิโอลิเน่อยู่ในที่แจ้งจนเกินไปดังนั้นในขณะที่สถานการณ์เลวร้ายแบบนี้ก็ขึ้นกับเลาด้าและซูเลต้าแหละครับว่าจะมีท่าทีกับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงทางซูเลต้านี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอกครับเพราะว่าเป็นตัวเอกของเรื่องแต่กลับกันทางของเลาด้านี้ถ้าจะตายผมว่าตอนหน้านี้แหละครับที่จะเป็นตัวตัดสินเพราะถ้ากลิ่น Death Flag มันมาแรงตั้งแต่ตอนหน้าผมก็ว่าตัวละครนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับ อีกเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากนักแต่พอนึกขึ้นมาได้ก็พูดถึงสักหน่อยละกันซึ่งเรื่องที่ว่านี้ก็คือในที่สุดมิโอลิเน่แรมแบนก็ได้ลงไปยังโลกอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกสักทีนะครับถึงจุดประสงค์ในการลงไปที่โลกของเธอนั้นจะแตกต่างจากในตอนแรกก็ตามทีและสิ่งที่น่าสนใจจริงๆนั้นก็คือการที่ตัวเธอนั้นได้เข้าพบปะกับเอิร์ธเทียนที่อยู่บนโลกจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ตัวเธอหรือทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างสเปเชียนกับเอิร์ธเทียนในอนาคตขนาดไหนเพราะจริงๆตัวของมิโอลิเน่นั้นค่อนข้างจะมีศักยภาพพอๆกับตัวของนิกะในแง่ของการเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดีตัวของมิโอลิเน่นั้นเป็นสเปเชียนไม่กี่คนบนโลกนี้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอิร์ธเทียนหรือแม้กระทั่งเป็นสเปเชียนคนแรกด้วยซ้ำที่มีเพื่อนเป็นเอิร์ธเทียนนะครับอันนี้ไม่นับซูเลต้านะครับเพราะคานั้นเข้ากับใครก็ได้และจากเหตุผลที่ยกมาข้างต้นก็อาจจะทำให้การลงมายังโลกของมิโอลิเน่ในตอนหน้านั้นสร้างผลกระทบที่ใหญ่หลวงมากกว่าการพลิกสถานการณ์ในการคัดเลือกประธานคนใหม่แต่จะเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมต่อความเหลื่อมล้ำของเอิร์ธเทียนและสเปเชียนและกลายเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต ส่วนเรื่องของซูเรต้านั้นที่จริงก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะกดความขมขื่นของตัวเองเอาไว้ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ทนไม่ไหว จนต้องไปขอคำอธิบายจากมิโอริเน่แต่ก็นั่นแหละครับกลับกลายเป็นว่าโดนความจริงที่โหดร้ายกว่าทำร้ายเข้าอย่างจัง ทั้งเรื่องที่ตนเองนั้นเป็น Lovely Child ที่ทำหน้าที่เป็นแขนขาให้กับเอริกในโลกกายภาพ รวมไปถึงความจริงที่ว่าตัวของเธอนั้นไม่มีความจำเป็นต่อทั้งพี่สาวและแม่ของเธออีกต่อไป ซึ่งแน่นอนครับ ถึงมันจะโหดร้ายกับซูเรตาแต่มันก็เป็นการกระทำที่จำเป็น เพื่อที่จะให้ซูเรตาที่หมดหน้าที่ไปแล้ว มีชีวิตที่สงบสุขหลังจากนี้ตามความเชื่อของทั้งสองคน เพราะแน่นอนครับว่าอันตรายจากโครงการ Quiet Zero รวมไปถึงกลุ่มบริษัทที่คอยแต่จะจ้องโค่นล้มอำนาจของเดลลิงเพื่อเข้าควบคุมเบเนริตกรุ๊ปนั้นมันก็ยังมีอยู่นับไม่ถ้วน ดังนั้นคงจะเป็นการดีที่สุดที่จะกันให้ซูเรตาออกไปจากเรื่องพวกนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ตัวของซูเรตานั้นก็ต้อง join the dark side อ๋อ อันนี้ผมล้อเล่นนะครับ แต่ดูเหมือนมีคนไม่น้อยที่คิดว่าซูเรต้านั้นจะไปเข้าด้านมืดกลายเป็น last boss อะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งบางคนก็เล่นมุกหรือแซวกันขำๆ เพราะว่าส่วนมากแล้วตัวละครที่จิตใจมันแตกสลายอะไรแบบนี้ ส่วนมากมักจะ turn สู่ dark side และแน่นอนครับ มันเป็นแค่มุก แต่ถ้าว่าบางคนนั้นก็กลับเชื่อกันสุดใจว่าสุดท้ายแล้วซูเรต้าจะกลายเป็น last boss หรือไม่ก็เข้าสู่ด้านมืดนู่นนี่นั่น แต่ผมมองยังไงตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ครับ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ในตรงนี้ ซึ่งผมก็ผิดมาหลายครั้งแล้ว แต่เรื่องนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากครับ คือตัวละครที่เข้าสู่ด้านมืดทั้งหลายนี้ ส่วนมากมักจะมีคุณสมบัติหรือความเก่งกาจเฉพาะตัวเป็นพิเศษ และพอมองมาที่ซูเรต้านั้น ความพิเศษเพียงอย่างเดียวที่ผมเห็นจากตัวของซูเรต้านั้นก็คือ การที่เธอนั้นเป็นนักบินของ gundam แอเรียลและไม่มีผลกระทบต่อ Data Storm ของกันอาร์มซึ่งเรื่องมันก็ไม่เฉลยเอาตอนหลังแล้วว่า เป็นเพราะตัวของเอริกคอยรับ Data Storm แทนตัวของเธอ และแบบนี้ซูเรต้าจะมีความพิเศษจากคนอื่นยังไง และนอกจากนี้ตัวละครที่ turn สู่ด้านมืดบางคนก็มักจะมีเส้นสายหรือ connection กับคนใหญ่คนโตมากมาย ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ซูเรต้าก็ไม่มีตรงนี้เลยแม้แต่น้อย และจากเหตุผลที่ผมยกขึ้นมานะครับ ผมไม่เห็น potential ของซูเรต้าในการเข้าด้านมืดเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงตัวน้องเข้าด้านมืดแล้วยังไงครับ น้องแกจะทำอะไรได้ จะไปเข้าร่วมกับแชดดิก ผมก็ว่าแชดดิกนั้นไม่มีเหตุผลที่จะต้องรับซูเรต้าเข้าร่วมเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงแม้ว่าฝีมือการขับ mobile suit ของซูเรต้านั้นจะเก่งพอๆกับพวกแถวหน้าของโรงเรียน แต่ถ้าเทียบกับทหารที่มีประสบการณ์และเคยผ่านการรบราฆ่าฟันมาแล้ว ผมก็มองไม่เห็นเหตุผลในการรับซูเรต้าเข้าพวกครับ เพราะจริงๆ ประโยชน์ของซูเรต้าในตอนนี้ ถึงจะเจ็บใจที่จะต้องพูดแบบนี้ แต่ผมมองว่าน้องแกมีประโยชน์น้อยกว่าหมายเลขห้าซะอีก อันนี้ที่จริงแล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับว่าซูเรต้าจะ join dark side จากนั้นก็จะไปขับชวาเซเต้ออกอาละวาดอะไรแบบนี้ แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงแล้ว อันนี้ผมก็ว่ายากครับ และก็น่าจะยากที่สุดในความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วด้วย เพราะชวาเซเต้นั้นเป็นทรัพย์สินของเจ็ตเทิร์กซึ่งก็เหมือนกับกรณีของแชดดิกครับ ผมมองไม่เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องให้ซูเรต้าขึ้นขับ gundam เครื่องนี้ อันนี้ต่อให้รวมถึงที่ว่ากูเอลกับมิโอริเน่จะเกิดอันตรายในระหว่างที่ลงไปโลก ผมก็ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่ดี เพราะบ้านเจ็ตเทิร์กเองก็มีนักบินที่มีประสบการณ์มากมายให้เลือกใช้อยู่เหมือนกัน มันไม่มีเหตุผลครับที่จะต้องเลือกซูเรต้ามาขับเครื่องนี้ ดังนั้นถ้าจะบอกว่ามีโอกาสที่ซูเลต้าจะเข้าสู่ด้านมืดอย่างที่หลายคนเชียร์ไหม มันก็มีแหละครับโอกาสนะ แต่ถ้าถามผมนะครับผมว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ผมก็ยังมองไม่เห็นครับว่ามันจะออกมาทางนี้ได้ยังไง แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้ามันอยากจะ dark มันก็คงจะ dark ของมันเองแหละครับ แต่ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการจะกลับเข้ามาใน Game ของซูเลต้าแหละครับว่าจะกลับเข้าไปยังไง แต่ตอนนี้แอบเชียร์ให้ซูเลต้าขับเดมิบัดดิ้งนะครับ ไหนๆก็แยกจาก gundam ไปพักหนึ่งแล้ว ผมก็อยากให้น้องแกแสดงฝีมือในการขับ mobile suit เครื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ gundam ดูนะครับ เพราะจริงๆ หลายคนก็กังขาฝีมือในฐานะนักบินของซูเลต้าอยู่ไม่น้อย นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นยิบย่อยที่ถูกใส่เข้ามาให้เราสงสัยกันเล่นๆว่ามันจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตหรือไม่ อย่างเรื่องของเพลเกตสุดยอดคอมพิวเตอร์ที่คอยกำหนดทิศทางของบริษัทเพลลิปลี่ชายหรือร่างโคลนนั่นแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของบุตรของโคเวนหรือ The Children of Coven มาชวนให้เราสงสัยกันเล่นๆอีกด้วยว่ามันคืออะไร แล้วก็อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของ Children of Coven นะครับ Coven นั้นคือกลุ่มแม่มดที่รวมตัวกันเพื่อทำพิธีบางอย่าง ซึ่งประกอบไปด้วยแม่มด สิบสอง คนและผู้นำหนึ่งคน อันนี้น่าจะหมายถึงกันบิดทั้ง สิบเอ็ด อัน รวมไปถึงตัวของ gundam แอเรียลเป็น สิบสอง คน ซึ่งในส่วนของคนที่ สิบสาม หรือผู้นำนั้น อาจจะเป็นพอสเพล่าหรือซูเรต้าก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมนั้นผมว่าน่าจะเป็นตัวของซูเรต้าซะมากกว่า เพราะส่วนตัวถ้าเป็นพอสเพล่าผมว่าป้าแกดูจะหลุดออกจากเพื่อนไปหน่อยๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าซูเรต้าจะดูโตกว่าเพื่อน แต่รหัสพันธุกรรมจากร่างโคลนมันก็ยังคงเหมือนต้นแบบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดแล้วล่ะครับในตอนนี้นั่นก็คือสีหน้าและความรู้สึกที่แท้จริงของพอสเพลาตรงนี้ผมพยายามจะบอกมาตลอดนะครับว่าที่จริงแล้วพอสเพลาไม่ได้มองว่าตัวของซูเรต้าเป็นเครื่องมืออย่างที่หลายคนตัดสินกันไปแล้ว เหตุผลก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปก่อนๆแหละครับว่าถึงแม้ว่าซูเรต้าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในหลายครั้งเพราะพอสเพลาแต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตและตัวของพอสเพล่าเองก็เป็นผู้ปกครองคนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับที่เอาใจใส่ในบรรดาลูกๆของตัวเองแต่ถ้าย้อนกลับไปดูดีๆทุกครั้งที่พอสเพล่าถอดหน้ากากคุยกับซูเลต้านั้นสีหน้าของเจ๊แกก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสุขในการพูดคุยกับลูกสาวของตัวเองเช่นกันซึ่งมันก็อาจจะมองว่าเจ๊แกมองซูเลต้าเป็นตัวแทนของเอลิกก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมนั้นผมแอบเห็นต่างออกไปแหละครับเพราะด้วยธีมหลักของภาคนี้นั้นมันเป็นเรื่องของแม่มดครับทำให้ผมแอบคิดว่าเรื่องมันพยายามจะชี้นำคนดูเกินไปหรือเปล่าที่จะคะยั้นคะยอให้พอสเพล่านั้นดูเป็นคนไม่ดีในสายตาของคนดูเพราะอย่างที่ทราบกันว่านอกจากคำว่าแม่มดมันจะเป็นตัวแทนของคนนอกรีตแล้วมันยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าบางอย่างแต่ด้วยความล้ำสมัยเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ในยุคนั้นทำให้พวกเขาหรือเธอกลายเป็นแม่มดนอกรีตจากความหวาดกลัวในสิ่งที่ผู้คนไม่เข้าใจและสำหรับตัวละครอย่างพอสเพล่าเองนั้นผมก็มองว่าไม่ต่างกันครับการกระทำต่างๆของเจ๊แกนั้นค่อนข้างที่จะคลุมเครือไม่ชัดเจนอีกทั้งยังมีหน้ากากคอยปิดบังสีหน้าที่แท้จริงเอาไว้อีกทำให้เราเหล่าคนดูนั้นคาดเดาได้ยากขึ้นไปอีกครับว่าตัวเจ๊แกนั้นคิดอะไรอยู่ซึ่งนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้พวกเราเหล่าคนดูนั้นค่อนข้างที่จะขาดความเข้าใจในตัวละครของเจ๊แกและก็ตีความกันไปแล้วว่าเจ๊แกนั้นเป็นคนไม่ดีหรือ last boss แน่ๆอีกทั้งส สองถึงสาม ตอนที่ผ่านมาพอสเพล่าเองนั้นก็เริ่มทวีคูณความเป็นตัวร้ายของตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งสารภาพตามตรงแหละครับตัวผมเองก็แอบเขวไปเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกไปเรื่องนี้มันชี้นำคนดูอย่างโจ่งแจ้งเกินไปจนแปลกๆซึ่งพอเราได้มาเห็นสีหน้าในตอนนี้ของพอสเพล่าก็น่าจะเป็นการยืนยันไปในตัวแล้วละมั้งครับว่าตัวของผมนั้นค่อนข้างที่จะคิดถูกดูจากสีหน้าของพอสเพล่าในตอนนี้ก็เห็นได้ชัดเจนครับว่าสีหน้าและแววตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่มีต่อตัวของซูเรต้าจริงๆซึ่งที่จริงแล้วมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นักเพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้คลอดออกมาเองกับมือแต่พอสเพล่าก็ใช้เวลาดูแลซูเรต้ามาถึงสิบเจ็ดปีถ้ามันจะไม่มีความผูกพันกันบ้างมันก็จะดูใจดำเกินไปหน่อยแล้วตัวของเอลโนราในอดีตนั้นก็ไม่ได้ดูเป็นคนที่โหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้นเพราะงั้นสิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อทำให้ซูเรต้าออกจากวังวนความขัดแย้งในครั้งนี้แหละครับ อ้อแล้วก็อีกเรื่องนะครับหลายคนอาจจะแย้งผมว่าแต่พอสเพล่านั้นสอนซูเรต้าฆ่าคนนะอันนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับในตอนนั้นซูเรต้าหวาดกลัวเรื่องที่มีคนตายต่อหน้าต่อตาเป็นอย่างมากรวมถึงหวาดกลัวตัวของพอสเพล่าที่ฆ่าคนตายอีกด้วยดังนั้นพอสเพล่าจึงจำเป็นต้องปลอบประโลมตัวของซูเรต้าพร้อมพยายามอธิบายในความจำเป็นของการลงมือฆ่าคนของเธอแล้วก็อีกอย่างนะครับการที่พอสเพล่าพยายามจะกล่อมให้ซูเรต้าขึ้นขับแอเรียลนั้นส่วนตัวผมนั้นผมมองว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวซูเรต้าเองด้วยครับเพราะในตอนนั้นก็อย่างที่ผมเคยพูดไปสถานการณ์แบบนั้นมันคงไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่ากับ cockpit ของแอเรียลอีกแล้ว ซึ่งการที่ซูเรต้าลงมือฆ่าคนในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจจากความวู่วามที่ไม่ทันคิดให้ถี่ถ้วนของเธอล้วนๆครับซูเรต้านั้นเห็นว่าแม่ของเธอฆ่าคนเพื่อปกป้องคนสำคัญได้ตัวของเธอเองก็น่าจะทำได้โดยไม่มีปัญหาโดยที่ไม่ทันคิดด้วยซ้ำไปครับว่าสถานการณ์ของเธอและพอสเพล่านั้นต่างกันทางพอสเพล่านั้นจำเป็นต้องทำเพราะกำลังทางอาวุธของทั้งสองฝ่ายนั้นใกล้เคียงกันและอาจจะทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันได้ถ้าหากจะหลีกเลี่ยงการฆ่าแต่ในสถานการณ์ของซูเรต้านั้นต่างออกไปครับโดยศักยภาพอาวุธที่เหนือกว่าเป็นอย่างมากซูเรต้านั้นสามารถเลือกที่จะช่วยมิโอริเน่โดยไม่ฆ่าได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นความหุนหันพลันแล่นของน้องเองด้วยแล้วส่วนไอ้การยิ้มหลังจากฆ่านั้นมันเป็นการพยายามปลอบประโลมมิโอริเน่อย่างที่พอสเพล่าเคยทำกับเธอนั่นแหละครับแต่แค่มันดูสยองขวัญกว่าเฉยๆ ดังนั้นถ้าใครจะบอกว่าพอสเพล่าสอนซูเรต้าฆ่าคนนั้นผมเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับถ้าจะคิดแบบนั้นแต่ก็นั่นแหละครับผมอาจจะคิดผิดก็ได้แต่ทั้งนี้นะครับสิ่งที่พอสเพล่าถอดหน้ากากออกแล้วแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมาในตอนท้ายมันเป็นอะไรที่ดูทรงพลังในแง่การสื่อสารแต่ก็แอบเศร้าไปในตัวอยู่เหมือนกันมันเป็นการอำลาของคนสองคนที่ไม่สามารถเอ่ยคำล่ำลาดีๆให้แก่กันได้ทำได้เพียงใช้คำพูดที่โหดร้ายทำร้ายอีกฝ่ายเพียงเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องตามมาเสี่ยงด้วยอีกคนอ้าสงสารซูเรต้า